สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาเจอกันในเกม Cooking Mama Cuisine เรามาลุ้นกันว่าคลิปนี้เราจะได้ทำเมนูอะไรกัน ไปเลือกวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเราจะเลือกไข่ ต่อไปก็เตาอบ แล้วก็นม แล้วก็แป้ง เข้าครัวกัน เลยดีกว่า
I wonder what it will make.
ขั้นตอนแรกแยกไข่แดง วิทำยังไง เออฟืบ อู้ต้องกะจังหวะ โชะอุ้ย สวยสดงดงาม เชะอันนั้น แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ เออ ได้ด้วย เสร็จแล้วหนึ่งฟองจ้า ต่อไปก็โชะออก โชะเอาออกแต่ไข่ขาวนะ เราจะเหลือแต่ไข่แดงไว้ เหลืออีกฟองหนึ่งโอ้ต้องกะแม่นๆนะเพื่อนๆเอ้ยรีบร้อนไม่ได้จ้ะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โชะ นี่ เชะ เสร็จแล้ว
Incredible! You're so talented!
ขั้นตอนต่อไปเอาไปร่อน ก็คือเอาแป้งฟอกขาวใส่ลงไปในตะแกรงร่อนนะเพื่อนๆ แล้วก็ทำการร่อนแป้งเลย เคาะเคาะเคาะ ต้องใจเย็นๆนะเพื่อนๆ เคาะแรงๆไม่ได้นะ แบบว่ามันจะกระเด็นนะ โชะเชะโชะเชะ แต่เราต้องดูเวลาด้วย เวลาทางซ้ายมือเนี่ย เราจะทันเวลาหรือเปล่า ใจเย็นมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะเพื่อนๆ โชะเชะโชะเชะเชะโชะโชะ เชะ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  อุ้ยใกล้จะหมดแล้ว อุ้ย <laughs> อุ้ยกระเด็น โชะเชะ เอาจะเสร็จแล้ว เออ เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ขั้นตอนต่อไปผสมด้วยเครื่องปั่น เราเอาไข่แดงลงไปก่อนเลยนะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ปั่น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 นะ ต่อไปนะเราก็จะใส่แป้งฟอกขาว เราก็ให้เครื่องปั่นปั่นปั่นไป เราก็จะใส่ อุ้ย <laughs> อุ้ยเละเต็มหน้าจอ เดี๋ยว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 ใส่ใหม่ใส่ใหม่ใส่ใหม่ใจเย็นนะใจเย็นกะก่อน เออไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหครัวเละไปหมดแล้วเนี่ยเต็มหน้าเลย ใส่วานิลาสกัด เออ ต่อไปก็ใส่นม โอเค เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ขั้นตอนต่อไปตัดแต่งด้วยที่ตัด แล้วก็เอาบล็อกตัดลงมานะ โป๊ะลงไป เราต้องทำให้ครบกี่ชิ้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชิ้น โอ้โห ตัดไม่เต็มแผ่นไม่ได้ด้วยนะ มันจะไม่สวยไม่ผ่าน โชะได้ไหมอ่ะ เอาได้จ้า ได้ อู้แป้งจะพอไหมเนี่ย อ่ะได้ เหลืออันนึง เอาตรงไหนดีตรงนี้ โชะได้ไหม ได้ เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ขั้นตอนต่อไปขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์ อ๋อ เราเอาแม่พิมพ์ลงมากดลงไป โป๊ะ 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 เสร็จหนึ่งอัน เอาแป้งออกมา กด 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 โอเค เอาอีก กดลงไป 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 นี่ อันสุดท้าย กด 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 เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ขั้นตอนต่อไปเท อ๋อ เอาเทส่วนผสมที่เราปั่นเมื่อกี้นะ เอามาเทใส่ในพิมพ์นี้ พอมันขึ้นขีดสีเขียวคือเต็มพอดี เชะสวยจ้า ห้ามเลยนะ เลยเดี๋ยวล้น เดี๋ยวไปอบแล้วมันฟูขึ้นอีกไง มันจะพอดีถ้วยพอดีนะ อ่า สวย เสร็จแล้ว ต่อไปอันที่สาม ปึ๊บลงไป โชะนี่ เหลืออีกอันนึง เหลืออีกอันนึง เลยไม่ได้นะ เดี๋ยวล้น สีตรงขึ้นสีเขียวแล้วมันจะฟูพอดีถ้วย เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ขั้นตอนต่อไปเอาเข้าอบในเตาอบ เราเปิดเตาอบเลย แล้วเราก็เรียงเสร็จแล้วใช่ป่ะ เราก็ยกถาดเข้าไปเลย ทำการเปิดเครื่อง จึง สุกแล้ว ว้าว ดูดิ ฟู ฟูน่ากินมาก โอ้ย เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama! Here's the result!
เรามาดูหน้าตากัน ว้าว หน้าตาน่าทานมากๆเลยเพื่อนๆ เมนูที่เราทำในวันนี้ก็คือ ทาร์ตไข่นั่นเอง ที่ช่องยังมีอีกหลายเมนูให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ